กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คน มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟบ้านโป่งนะครับ ตำบลนาเวียง อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร วันที่ 5 พฤษภาคม 2568 รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ บั้งที่ 1 แอดเทวดา บั้งที่ 2 แอดเทวดา บั้งที่ 3 เทพสมพร บั้งที่ 4 ส.ราชวงศ์ บั้งที่ 5 เบนซ์นำชัย บั้งที่ 6 คำไพทะลุฟ้า บั้งที่ 7 ซุปเปอร์เฮง 88 บั้งที่ 9 เพชรดอนแก้ว บั้งที่ 10 พรชัยการช่างนะครับ 11 ทางสายใหม่ 12 โชคกิติชัย 13 เทวทูตดำ 1 นะครับ 14 เทพถ้ำทอง 1 นะครับ 15 เทพถ้ำทอง 2 นะครับ 16 เทวทูตดำ 2 นะครับ 17 เทวทูตดำ 3 นะครับ 18 เบกสีทองบั้งไฟล้านนะครับ ขนาดท่อ 8 นะครับผม ตุลาการโดยอ้ายไพดำนะครับ บวกบ่าวดอกคูณนะครับผม โอ้ มีฮอดบั้งไฟล้านนะครับ บ้านโป่งนะครับ โอ้โห ไปเบิ่งบั้งไฟล้านก็คุ้มแล้วนะครับผม ส่วนความชอบส่วนตัวติ๊กสีเขียวนะครับ จีสีเขียวเลยนะครับ ให้พี่น้องเหมือนเช่นเคยนะครับผม แอดเทวดาสองบั้งนะครับ บั้งที่ 1 แอดเทวดานั่นก็เชียร์เลยครับ บั้งที่ 2 ก็เชียร์เลย เพราะว่ามื้อนี้อยู่บ้านหัวนานะครับ บ้านหัวนานะครับ บั้งแรกหางเสียบ บั้งสองได้ 455 บั้งที่ 3 ได้ 455 นะครับ มื้ออื่นสองบั้งก็น่าสิได้ 455 ทั้งสองบั้งนะครับ เดาเอานะครับ <laughs> แล้วก็อีกบั้งหนึ่งเทพสมพรนะครับ เทพสมพรหลอดก็มักนะครับผม ไฟล่าสุดที่หลอดไปเชียร์นั่นผ่านนะครับ แล้วก็ ส.พรพิมลนะครับ แล้วก็ซูเปอร์เฮง 88 นะครับผม ส่วนบั้งไฟแอบแซบก็มีให้พี่น้องอยู่นะครับผม อาจจะเป็นคำไผ่ทะลุฟ้ากับ ส.ราชวงศ์นะครับผม บั้งไฟแอบแซบก็มีส่ำนี้แหละนะครับ นอกนั้นบ่ค่อยฮู้จักนะครับผม <laughs> บอกไปก่อนนะครับ ความชอบส่วนตัวนี่เป็นความชอบส่วนตัวอีหลีนะครับ บ่ได้เกี่ยวข้ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับ มื้ออื่นก็บุญหลายบ้าน งานหลายหม่องนะครับ ลุงหลอดก็ว่าสิไปบ้านสงนะครับ ตัดสินใจแล้วนะครับ ไปบ้านสงนะครับผม ทีมงานพ่อแดนะครับ เป็นตุลาการอยู่หั่นนะครับ ส่วนรายการบ้านสงนะครับ เดี๋ยวลุงหลอดจะลงต่อจากนี้แหละนะครับผม มาฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงหลอด FC ได้ทำเพจ แล้วก็ยูทูบนะครับ ต่อๆไปนะครับผม มื้อนี้ก็มีบั้งไฟ 10 ล้านกับบั้งไฟล้านให้เบิ่งกันนะครับ เข้าไปฝากกดไลค์กดแชร์ลุงหลอดนำแน่เด้อครับนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้ลุงหลอดตากแดดเหลี่ยมแมบแมบนะครับ หัวก็เริ่มเถิกเบิดแล้วนะครับผม ฮ้อนหลายนะครับผม <laughs> หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ